วันนี้เป็นที่จอดรถที่อยากมุงกระเบื้อง ซีแพค ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างโรจน์เหมือนเคยนะครับ อย่างที่เห็นข้างหลังช่างโรจน์นะครับ เป็นที่จอดรถนะครับ มันก็ไม่ใหญ่มากนะ ขนาดประมาณ2เมตร40 ยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ แต่ว่าที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ คืออยากได้เป็นหลังคากระเบื้อง ซีแพค อะแต่รุ่นมันคือรุ่นเพสทีกอะครับ คือมันจะดูลอน มันจะไม่เป็นคลื่นๆอะมันจะดูลอนเรียบๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นกระเบื้องคอนกรีตนะ ซึ่งกระเบื้องคอนกรีตเนี่ยมันค่อนข้างหนักนะครับ หนักประมาณ 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตรเลยนะ ซึ่งมันก็ ดูหรูดูเรียบดูดีแหละ แต่ว่ามันก็หนักอ่ะ มันก็มาด้วยราคาของมันนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นพวกเมทัลชีทบางๆเบาๆนะ แต่พวกเนี้ยมุงไปทีนึงเนี่ยอยู่ได้จนแบบ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ แต่หนักไหมมันก็หนักนะครับ โครงสร้างมันก็ต้องใหญ่ตามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนั้นนะครับ ปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามไว้ช่างโรจน์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์นะครับ ที่หน้า Facebook Fanpage นะครับ กดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็สามารถ inbox คำถามเข้าไปได้เหมือนกับพี่ Prakob นี่นะครับ ที่พี่ Prakob แนะนำมานะว่าอยากได้โรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ ขนาด 2.4 คูณ 5 เมตรนะครับ หลังคาเป็นกระเบื้องคอนกรีตเพรสทีกนะครับ สอบถามว่าต้องลงเข็มไหมด้วยนะ คุณพี่ Prakob บอกว่าบ้านคุณพี่ Prakob เนี่ยอยู่แถวๆมีนบุรีนะมีนบุรีก็ดินอ่อน ก็ดินประมาณปริมณฑลกรุงเทพอะไรแถวๆนี้นะครับ ก็ยังเป็นดินอ่อนอยู่นะ ถ้าลงเข็มไอ ขนาด 4-6 เมตรนะครับ ต่อหลุมน่าจะเป็นหลุมหนึ่งต้นหนึ่งนะ แล้วก็เทคานขนาดลึกประมาณ 40 เซนจะไหวไหมนะทางโรจน์ก็บอกไม่ได้ตอนนั้นนะครับ ต้องเอาไปลองนั่งทางใน <laughs> ก็ต้องลองไปจัดดูก่อนนะ จัดดูก่อนนะครับ ก็ต้องบอกไปในทุกคลิปนะครับว่าโครงสร้างที่ปรากฏในคลิปของช่างโรจน์นะครับทำเพื่อการศึกษานะครับ ยังไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะ ถ้าจะนำไปก่อสร้างนะครับ ก็เอาไปให้วิศวกรทำการตรวจสอบทำการออกแบบอีกครั้งนะครับทำการคำนวณอีกครั้งนะครับแล้วก็ตอนก่อสร้างก็ควรจะมีวิศวกรควบคุมงานด้วยนะครับ คุณพี่ Prakob ก็ส่งรูปให้ดูอย่างนี้นะ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ มันก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับ โซลาร์เซลล์นะ ก็วาดแบบมาให้ดูแบบนี้นะครับ พี่ Prakob ก็จัดเข็มมาให้ดูแบบนี้นะ นี่2เมตร50กับ2เมตร50ก็เป็น 5 เมตรนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น2เมตร40นะครับ อย่างนี้นะ ใส่เข็มมา 6 หลุม ไปดูนะครับ ส่งแบบให้ดูแบบคล้ายอย่างนี้นะ ถ้าเราเห็นก็อ๋อครับตามมหาลัยเลยนะ คล้ายๆอย่างนี้นะครับ เป็นศาลาที่ให้นักศึกษาเข้าไปนั่งพักผ่อนกันนะ อ่านหนังสือนะครับ ใกล้ๆบ้านช่างโรจน์เนี่ยมอรามเลยนะครับ นักศึกษาก็จะดึกๆก็จะไปนั่งอ่านหนังสือกันแถวๆนี้นะ ในนั้นก็จะมีกระติกน้ำร้อน <laughs> มีชั้นใส่ขนม มีชั้นใส่มาม่าอยู่นะครับ ทรงนี้เขาเรียกปั้นหยานะครับ ทรงปั้นหยานะ มันก็ไม่ออกจั่วนะครับ ไม่ออกเพิงนะครับ มันก็ทำค่อนข้างยากหน่อยนะครับเวลาตอนไปทำเนี่ย มันก็ต้องมีอะเส มีคือ มีดั้ง มีอกไก่ด้วยนะครับ พอแหงนขึ้นไปนะ ตัวนี้แม้มีอกไก่นะครับ ตัวนี้อกไก่นะครับ ตัวนี้มี อะเสนะครับไม่เห็นขื่อนะอันนี้ไม่เห็นขื่อนะครับอันนี้จะดึงมาหาตรงนี้เลยแล้วก็ค้ำกันเลยดื้อๆอย่างนี้เลยนะนี่ก็เป็นอกไก่มาพาดอย่างนี้นะครับอันนี้มันเป็นเมทัลชีทเบาๆไงมันก็ไม่น่ามีอะไรพิสดารนะครับแต่ว่ามันไม่มีขื่อเท่านั้นแหละไม่มีขื่อไม่มีดั้งนะครับแต่มีอกไก่นะครับ โดยที่ใช้ตรงนี้นะ มาเชื่อมค้ำกันดื้อๆเลยนะครับกระเบื้องเพสติกเป็นยังไงนะครับอันนี้ช่างโรจน์เอามาจาก One Stock Home นะครับในเว็บที่เขาเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางในการสั่งซื้อวัสดุก่อสร้างนะอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นเพสทีกตาช้างนะ มันจะเป็นแผ่นเรียบๆแบนๆอย่างนี้นะ ไม่เป็นลอนเลยนะครับขนาดประมาณ33คูณ42นะครับหนัก5กิโลกรัมต่อแผ่นนะครับ 5.2 กิโลกรัมต่อแผ่นนะครับแต่นี่นะครับต่อตารางเมตรเนี่ยใช้ประมาณ 10-11 แผ่นต่อตารางเมตรนะครับก็50กว่ากิโลกรัมต่อตารางเมตรอย่างนั้นเลยนะครับระยะแปที่ 31-33 เซนติเมตรนะน้ำหนักคงที่การออกแบบโครงสร้างอยู่ที่55กิโลกรัมต่อตารางเมตรเลยนะครับก็ค่อนข้างหนักนะมีระยะหลังคาไหมนี่ครับความชันหลังคาที่ 25-40 องศานะอันนี้เขาจะบอกเอาไว้นะครับสำหรับ X Shield ใช้ 35-40 มันก็ยิ่งชันไปใหญ่นะราคาจะประมาณนี้นะครับ 23-41 ราคาจะประมาณนี้นะครับ 23-700 เลยนะ <laughs> ราคามันโคตรแวรี่เลยนะครับแต่ว่าไอ้แผ่นเรียบๆแบนๆอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ 23-25 บาทต่อแผ่นนะครับไอ้ส่วนที่เป็นสูงๆขึ้นไปเนี่ยจะเป็นพวกครอบสันครอบมุมอะไรอย่างนี้นะก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่าราคามันอยู่ตัวไหนบ้างนะช่างโรจน์จะใส่ไว้ให้คร่าวๆนะตอนท้ายคลิปนะครับอันนี้จัดไว้ที่ความลาดเอียง30 องศานะครับพี่ Prakob นะครับบอกว่า 2.4 นะครับกับ 5 เมตรก็ประมาณนี้นะตัวเนี้ยชายคาตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะช่างโรจน์จัดไว้ให้ต่ำสุดที่2เมตร20นะครับ เพราะว่าชายคามันเนี่ยหลังคามันต้องมีระยะยื่นของชายคาออกมานะครับช่างโรจน์จัดไว้ให้ที่ประมาณ50 เซนนะงั้น ตัวความสูงเสาสูงสุดตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตร50นะพอชายคายื่นออกมาเนี่ย ชายคามันต้องต่ำลงมาไงเพราะมันมีองศาของมันนะครับมันจะอยู่ประมาณ2เมตร20นะครับที่30 องศานะประมาณนี้นะครับยอดของหลังคาตรงนี้นะตรงนี้นะครับ อยู่ที่3เมตร50นะครับตัวนี้นะครับมองข้างๆนะชายคายื่นไป50เซนนะครับที่ยื่นออกไป50เซนเนี่ยประมาณ2เมตร20นะครับที่ต่ำสุดนะครับก็ดูรถแล้วน่าจะได้คันเดียวนะ <laughs> ถ้าจอดข้างๆเลยเนี่ยถ้าเอาเข้าทางนี้นะครับมันอาจจะได้2คันไงตรงนี้นะประมาณ2คันอย่างนี้นะครับแต่ว่าไอ้ทรงปั้นหยานี่มันเทน้ำทุกที่ทุกทางไงถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอาจจะต้องมีรางน้ำทุกทางนะครับด้านบนหลังคานะครับปริมาณพื้นที่หลังคาอยู่ที่ประมาณ25ตารางเมตรนะครับจากขอบถึงขอบก็ประมาณ6เมตร15ด้านสั้นก็ประมาณ3เมตร55อย่างนี้นะครับ จะได้พื้นที่หลังคาอย่างนี้นะที่เวลาเราคุมร่มเงาแล้วนะครับดูด้านล่างครับรถคันหนึ่งเต็มเลยนะจอดได้พอดีพอดีนะครับพื้นที่จอดรถประมาณ12ตารางเมตรนะ อันนี้ใส่ให้เป็นเสากลมเหมือนกับที่ในรูปที่ส่งให้ดูนะครับ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะข้างบนเราเป็นกระเบื้องคอนกรีตอ่ะ เราจะไปใช้เสาเหล็กมันก็จะดูบางๆไปหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เสาใหญ่นะพอเป็นเสาใหญ่แล้วเนี่ยปริมาณเหล็กมันก็จะเยอะขึ้นโครงสร้างมันก็จะแพงตามนะครับอันนี้ก็ดูพวกน้ำหนักบรรทุกไว้ให้อย่างนี้นะครับหลังคาเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกระเบื้องคอนกรีตไงอย่างที่เขาแนะนำมานะครับอยู่ที่ประมาณ55กิโลกรัมต่อตารางเมตรเลยนะไอ้น้ำหนักกระเบื้องนี่นะครับมันหนักมากนะแล้วก็ใส่พวกน้ำหนักโครงสร้างเหล็กไปนิดนึงช่างโรจน์ก็เลยประมาณรวมๆไว้ประมาณ80กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็เผื่อน้ำหนักบรรทุกจอยไว้หน่อยนึงนะครับประมาณ30กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะส่วนข้างล่างเนี่ยจอดรถไงปกติแล้วอ่ะมันจะใช้ประมาณ400นะอันนี้ช่างโรจน์ก็ จะ200มันก็ดูน้อยไปนะเอา300แล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้ในทุกคลิปนะครับว่าโครงสร้างที่เกิดในคลิปของช่างโรจน์นะครับทำการศึกษานะครับยังไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับถ้าจะนำไปก่อสร้างนะครับควรจะนำไปให้วิศวกรช่วยคำนวณช่วยออกแบบนะครับแล้วก็ทำแบบแล้วในขั้นตอนก่อสร้างนะครับก็ควรจะมีวิศวกรควบคุมหน้างานด้วยนะครับมาดูโครงสร้างรวมๆนิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกนะไอตัวเนี้ยมันเป็นโครงปั้นหยานะครับมันไม่ใช่เมทัลชีทอย่างที่ในรูปนะครับในรูปภาพตัวอย่างนะมันเป็นเมทัลชีทเบาๆนะครับโครงปั้นหยาเนี่ยมันจะมีครบมาเลยนะครับมันจะคล้ายๆกับจั่วแหละแต่ว่ามันมี slope ข้างหน้านะ มันมีความลาดเอียงข้างหน้านะครับถ้าจั่วเลยเนี่ยมันก็คือข้างหน้าจะเป็นระนาบเดียวกันเป็นตั้งฉากนะแต่เนี่ยมันเป็นปั้นหยาไงมันก็เลยมีการเทมีความลาดเอียงข้างหน้ามาด้วยนะครับในช่วงด้านสั้นนะครับก็จะเห็นอย่างนี้นะมาดูตัวหลังคาก่อนนะครับมันก็จะมีอะเสไงอะเสนะครับโผล่มาแล้วนะครับมีคือมาด้วยนะตัวนี้นะครับคือเสร็จแล้วก็เป็นดั้งนะดั้งก็ตั้งบนขื่อนะครับแล้วก็มีอกไก่ด้วยนะครับอกไก่ก็ไปตั้งบนดั้งอีกทีนะครับเสร็จแล้วไม่พอนะมันต้องมีจันทันอ้าวจันทันหายจันทันนะครับตัวนี้ จันทันนะครับจันทันก็พาดระหว่างอกไก่กับตัวอาเสนะครับข้างล่างนะพาดลงมาข้างล่างนะครับเสร็จแล้วจันทันแล้วต้องมีแปรอีกรอบนึงนะงั้นไอโครงจั่วโครงปั้นหยาแบบเนี้ยมันก็จะดูซับซ้อนหน่อยมันซับซ้อนหน่อยแต่มันก็เป็นศิลปะนะตัวนี้คือตะเข้สันนะครับถ้าตัวหน้าหลังคาเนี่ยไปเข้ากับตัวหน้าหลังคาที่มาอีกทางหนึ่งมันก็กลายเป็นตะเข้รางนะไอตัวตะเข้รางเนี่ยต้องกันน้ำมันดีๆแต่ตัวนี้เรา เป็นปั้นหยาเดี่ยวๆมันไม่ได้ไปเข้ากับหลังคาตัวอื่นนะครับมันก็เลยไม่มีตะเข้รางให้เห็นนะมันก็จะเป็นตะเข้สันนะครับตัวเสานะครับดูเป็นเสาคอนกรีตไว้ให้นะครับข้างล่างก็เป็นพื้นเทในที่พื้นคอนกรีตนะครับแล้วก็มีคานคอนกรีตด้วยนะครับ อันนี้พื้นคอนกรีตนะครับตัวฐานรากเนี่ยก็เลยดูไว้ให้เป็นเสาเข็มสั้นนะครับเป็นพวกหกเหลี่ยมกลวงนะครับเดี๋ยวไปดูว่าช่างโรจน์ประมาณไว้ประมาณไหนนะใช้เสาเป็นท่อซีเมนต์ใยหิน8นิ้วนะครับก็คือหน้าประมาณ20เซนนะครับ ไอ้พวกเนี้ยเวลาช่างเขาก่อสร้างก็คือใช้ท่อซีเมนต์ใยหินเนี่ยเป็นแบบนะ ข้างในเนี่ยก็ต้อง ผูกเหล็กนะครับอาจจะเป็นเหล็ก9นะครับ หย่อนเข้าไปข้างในนะแล้วก็เทคอนกรีตเข้าไปกรอกเข้าไปข้างในนะครับ เสาเป็นหกเหลี่ยมกวงนะครับยาว6เมตรประมาณ4ต้นต่อฐานนะจริงๆแล้วอ่ะ2ต้นก็พอนะแต่ช่างโรจน์ดูเผื่อๆไว้หน่อยนะก็สัก4ต้นก็น่าจะโอเคกว่านะครับก็ต้องบอกไว้แบบนี้นะครับฐานรากพวกนี้นะมันแล้วแต่พื้นที่นะครับพอดีของพี่ Prakob เนี่ยอยู่แถวมีนบุรีนะครับ ก็อาจจะดูเป็นเสาเข็มสั้นนะพวกนี้เป็นเสาเข็มที่ตอกไปแค่ชั้นดินอ่อนนะครับถ้าดินมันทรุดหรือดินมันยุบตัวเนี่ยมันก็จะทรุดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกเสาเข็มสั้นพวกนี้นะครับมันจะแค่เอาไว้รับโครงสร้างข้างบนให้มันทรุดพร้อมๆกันเฉยๆนะไม่ใช่ว่ามันทรุดไปข้างนึงแล้วมันจะหักหมดเลยไอ้พวกนี้มันก็จะช่วยไว้ให้มันทรุดพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันผูกติดไว้กันหมดนะครับเวลามันทรุดมันก็จะทรุดพร้อมๆกันมันแค่ช่วยชะลอนะครับถ้าดินมันทรุดมันก็ทรุดอยู่ดีนะงั้นโครงสร้างเราใหญ่แล้วโครงสร้างเราหนักเนี่ยก็ควรจะต้องตอกเสาเข็มไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ขนาดนี้นะไปตอกพวกเสาเข็มไมโครพายเนี่ยมันจะดูไม่คุ้มนะเสาเข็มต้นหนึ่งก็ปาเข้าไป10,000แล้วนะครับ4ต้นก็40,000ไปแล้วก็แทบจะครึ่งหนึ่งของราคาโครงสร้างหรือราคาโครงหลังคาทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้ก็อยากเจ็บแล้วจบก็ไปพวกไมโครพายนะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ย ไม่เป็นไรเว้ย มันก็ทรุดได้นะหรือว่าทรุดแล้วอาจจะถมขึ้นมาหน่อยหรือว่าปรับอะไรช่วยอย่างนี้นะครับก็ดูเป็นเสาเข็มสั้นแบบนี้นะงั้นโครงสร้างพวกนี้นะครับฐานรากพวกนี้นะครับก็ไปปรึกษาวิศวกรอีกครั้งนะครับก่อนที่จะทำการก่อสร้างนะคานนะครับดูไว้ให้ที่ประมาณ 25-50 นะครับ อย่างนี้ น่าจะโอเคนะครับอย่าลืมนะครับว่าคานเนี่ยมันยาว5เมตรเลยนะครับถ้าไปใช้เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งก็น่าจะได้นะแต่ว่าช่างโรจน์เอาเผื่อๆไว้หน่อยก็สัก 25-50 นะครับส่วนเหล็กก็น่าจะใส่ที่เหล็กประมาณ16นะเหล็ก16เหล็กเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับเหล็ก16นะครับมาดูข้างบนนะครับก็จะมีอะเสคือดั้งอกไก่นะตัวเนี้ยนะครับ มันจะดูใหญ่ๆหน่อยนะครับช่างโรจน์ก็ต้องดูตัวนี้มาก่อนนะครับว่าเป็นขนาดเท่าไหร่นะพอดีมันตกไปที่150 80 หนา 4.5 นะครับช่างโรจน์ก็เลยจับมันใส่ทั้งหมดเลยนะซื้อมาก็ซื้อเหล็กเบอร์เดียวมาเลยนะครับเวลาทำมันก็ได้เหล็กเท่าๆกันหมดมองขึ้นไปมันจะดูไม่เล็กไม่ใหญ่ ต่างกันนะมันก็ดูเป็นชิ้นเดียวเป็นเส้นเดียวกันหมดเลยนะก็เลยตัดมาทีเดียวเลยเอาใส่มาทั้งหมดเลยใส่ไปทั้งขื่อใส่ไปทั้งดั้งไปทั้งอกไก่ด้วยนะครับเอาให้มันเป็นเหล็กเบอร์เดียวกันหมดเลยมันจะดูแข็งแรงนิดนึงนะครับอย่าลืมนะข้างบนเนี่ยเราเป็นกระเบื้องคอนกรีตนะไม่ใช่เมทัลชีทนะครับจันทันนะครับเป็นเหล็กกล่อง50 คูณ 25 หนา 2.3 นะครับก็ห่างอยู่ประมาณ 80-90 เซนนะครับชายคาก็ยื่นออกมาประมาณ 50 เซนนะครับตัวนี้ 120 เนี่ย เป็นระยะที่จากตัวขื่อไปหา center เสานะครับไปหาศูนย์กลางเสานะครับห่างที่ประมาณ1.20 เมตรนะครับตัวเนี้ย มันเอาไว้สำหรับกะระยะดึง slope ของตัวจันทันที่มาพาดข้างหน้านะครับ slope อ่ะมัน30 องศานะครับงั้น มันต้องมีระยะที่จะให้ขื่อไปวางนะครับเพื่อจะวางดั้งวางอกไก่ต่อนะครับข้างบนนะแปนะครับเป็นเหล็กกล่อง1นิ้วนะครับ25 25หนา 2.0 นะครับห่างกันประมาณ30 เซนนะครับก็อย่างที่ในแคตตาล็อกแนะนำนะประมาณ 31-33 นะครับก็ลองไปจัดกันดูอีกทีนะถ้าวางที่30มันอาจจะดูระยะเหลื่อมมันจะดูเปลืองกระเบื้องนิดนึงก็ลองไปดูจัดอีกทีนะว่า 30-33 เนี่ยได้ระยะได้ปริมาณแปรอยู่เท่าไหร่นะครับถ้าเรายิ่งวางทีนี้โครงสร้างมันจะหนักนั้นไปดูทางแคตตาล็อกนะครับว่าประมาณ 31-33 เนี่ยเราก็จะได้ปริมาณแปรที่น้อยลงนิดนึงแต่ช่างรู้ว่าไม่น้อยกว่าคันเท่าไหร่นะครับประมาณเซนถึง2เซนเนี่ยปริมาณแปรก็จะประมาณนี้แหละครับพื้นที่หลังคาอยู่ประมาณ25ตารางเมตรนะครับโดยรวมๆทั้งหมดเลยนะศาลาเล็กๆนะครับไม่น่าเยอะเท่าไหร่นะพอดูด้านข้างดูเฉียงๆอย่างนี้นะครับ จอดรถคันเดียวก็เต็มแล้วนะครับ ก็ตามใจผู้อยู่นะปลูกเรือนตามใจผู้อยู่นะครับปลูกอู่ตามใจคนนอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอแอนิเมชันกันนิดนึงนะครับ หมุนที่ดูรอบๆข้างๆนะครับมันก็จะดูว่า โดยรวมๆแล้วหันทิศหันทางแล้วมันจะประมาณนี้นะหงนขึ้นไปมันก็จะเห็นคล้ายๆกับในรูปตัวอย่างนะครับ มันก็จะมีขื่อมีอาเซมีดั้งมีอกไก่อย่างนี้นะ ฐานรากกับคานด้วยนะครับก็ต้องปรึกษาวิศวกรอีกครั้งนะครับพื้น อาจจะสักประมาณ 10-12 เซนนะครับ ใส่เหล็ก9ก็น่าจะได้นะครับ ตัวอะเสก็150นะครับ ใหญ่หน่อยนะเพราะข้างบนเราเป็นกระเบื้องคอนกรีตนะครับ โอเคนะ ดูราคากันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับตัวเดียวแพงเหลือเกินนะ 12 ตารางเมตร ประมาณ 7,870 บาทต่อตารางเมตรเลยนะครับก็ บ้านหลังเล็กๆย่อมๆเลยนะ ราคามันไปหนักอยู่แถวๆโครงสร้างกับกระเบื้องนะครับก็ประมาณนี้แหละนะฮะฐานรากเป็น หกเหลี่ยมกวง6เมตรนะครับ16ต้นนะมันอยู่ที่4ฐานนะครับ4 4 16นะครับแล้วก็เสาคอนกรีตกลม8นิ้วนะครับ ก็หน้า20เซนนะ ตัวเนี้ยคอนกรีตอยู่ที่ประมาณครึ่งคิวนะครับพวกนี้อาจจะต้อง ผสมเองนะครับแล้วก็เทเองนะครับพื้นมีเหล็กเสริมมานิดนึงอันนี้ประมาณทั้งรูปประมาณเอากดเครื่องคิดเลขแบบประมาณราคาคร่าวๆนะมันไม่ถูกนะครับผู้รับเหมาถ้ามาเห็นเนี่ยอย่าเอาราคานี้ไปใช้นะครับเจ๊งอย่างเดียวนะครับอะเสคือดั้งอกไก่นะครับเป็นกล่อง150 80นะครับหนา 4.5 นะตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 เลยครับดูกระเบื้องนะครับ10,000 กว่าบาทเลยนะค่อนข้างที่จะราคาสูงพอสมควรนะครับ25 ตารางเมตรก็1ตารางเมตรก็ใช้ประมาณ 10-11 แผ่นนะครับก็อยู่มา250ทั้งโลกคิดไป300เลยนะครับค่าแรงก็ประมาณ150ถึง200ทั้งโลกก็ใส่ไป200นะครับตกอยู่ที่ 7,445 บาทนะครับ อันนี้ราคาคร่าวๆนะราคาของอย่างเดียวนะครับแล้วก็ใส่แรงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ดูเป็นก้อนหน่อยนึงนะครับมันยังขาดหลายอย่างนะเอาไปใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นราคาคิดคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ12 ตารางเมตรก็ 7,870 บาทต่อตารางเมตรก็รวมๆหมื่นนะครับราคาประมาณบ้านหลังนึงเลยนะก็โอเคน่าจะโอเคนะครับก็เป็นโดยรวมๆคร่าวๆนะ ศาลาหรือว่าเป็นที่จอดรถที่อยากได้เป็นกระเบื้องคอนกรีตนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ตรงนั้นนะครับที่หน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็สามารถ inbox คำถามไปให้ช่างโรจน์ได้นะครับอย่างที่พี่ Prakob inbox คำถามแล้วก็ส่งรูปไปให้ดูนะครับสามารถแชร์ให้เพื่อนๆหรือท่านที่ผู้สนใจนะครับจะได้เป็นไอเดียนะเอาไว้ไปคุยกับช่างหรือคุยกับวิศวกรนะครับว่ามีแบบเบื้องต้นมาคล้ายๆแบบนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับจะได้พูดคุยกันง่ายขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ